โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาคหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำก่อนเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนเนาะผู้ให้บริการเนี่ยก็เป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมแต่ว่าคนละค่ายนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพอดีผมทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับไอตัวของอ่ากิจกรรมตู้ใหม่ใช่ไหมครับที่ผมไปดูแอดมินคุยกันกับเพื่อนๆเนี่ยนะว่าตัวตู้ใหม่เนี่ย ถ้าต่อจากตู้พิษเนี่ยมันจะต้องเป็นกิจกรรมสี่สัปดาห์ใช่ไหมครับถึงจะเข้ามาแล้วคราวนี้ผมก็ไปคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันที่สามสิบเลยหรือเปล่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมันคือวันที่ยี่สิบเอ็ดถูกไหม อ่ามันคือวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ววันต่อไปคือวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมแต่เผอิญว่าผมเนี่ยก็ไปบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเพิ่งสัปดาห์ที่สามใช่ไหมแสดงว่าสี่สัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็นวันที่ประมาณสามสิบหรือเปล่าประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีเพื่อนๆมาบอกว่าเฮ้ยหรือว่าสัปดาห์ที่สี่เนี่ยมันจะเป็นวันที่ยี่สิบสองครับคุณภูมิผมก็เลยแบบเออว่ะหรือว่ามันจะเป็นวันที่ยี่สิบสองวะผมก็เลยลองถามแอดมินไปดูเลยนะครับส่วนตัวเนาะแอดมินเขาก็บอกมาว่า ตัวตัวเกมเนี่ยน่าจะอัปเดตตู้มาไม่วันที่ยี่สิบสองก็วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาอ่าแสดงว่าน่าจะภายในสัปดาห์ที่สี่อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดประมาณนั้นนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นวันที่ ยี่สิบสองเนี่ย โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามันคือวันที่สิบเจ็ด ห้าทุ่มก็คือวันนี้แหละนะครับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาห้าทุ่มเพราะว่าห้าทุ่มปุ๊บเนี่ยมันจะคือวันที่ยี่สิบสองพอดีถูกไหม อ่าแต่ถ้าเป็นวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็นับไปอีกประมาณอ่าสามวันครับก็คือสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณวันที่ยี่สิบห้าทุ่มประมาณนั้นส่วนตัวเนี่ยผมว่ามีลุ้นอยู่นะวันนี้มีลุ้นอยู่แต่ก็เผื่อใจไว้ยี่สิบห้าครับก็คือไปวันจันทร์เลยก็ได้นะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้รอไปอีกสักเล็กน้อยเนี่ยก็อย่างน้อยก็คือไม่ใช่สามสิบวันน่ะก็ประมาณวันที่ยี่สิบสองหรือไม่ก็ยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องตู้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเขาไม่ได้บอกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นอาหยินอ่าหรือไม่ก็เป็นตัวของน้องหกปีกแล้วกันนะครับตู้หอกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเชียร์ให้เอาหอกสมุดมู่ไปอาหยินมาเหลือเกินผมคิดว่าโอ้ถ้าเอาตู้นี้มาคือมัน end game อ่ะเขาคงไม่เอามาหรอกเขาคงไล่ patch นะครับอาจจะเป็นตัวของถังซานใช่ไหมปักเป้าแม่ถังซานหกปีกและตู้ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นตัวของอ่าแม่มดสมุทรแม่มดสมุทรเนี่ยมันจะมีแม่มดสมุทรจูจูชิงแล้วก็มู่ไปอ่าตู้นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับมีทั้งจูจูชิงแล้วก็มู่ไปแล้วก็ตัวของแม่มดสมุทรหรือว่านางเงือกเนี่ยก็เอามา พี วี พี ได้เหมือนกันอ่ นะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ห้าทุ่มเนี่ยรอแล้วกันเพราะว่าเหลืออีกประมาณสามสิบนาทีครับรอเดี๋ยวผมรอดูว่ามันจะเข้ามาไหมถ้าเข้ามาเดี๋ยวทำคลิปบอกแล้วก็เปิดกาชาเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักท้วงแล้วกันผมก็ลืมไปว่าเออว่ะหรือว่าหรือว่าสัปดาห์ที่สี่เนี่ยมันนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยก็คือวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมเออมีมีเหตุผลนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ